อันนี้ครับเรามาชมบรรยากาศนะครับพี่น้องไทยพวนอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ มา ออกบูธแล้วก็ออกงาน มา เรียกว่าทำอาหาร แกงจาน
ไอ้ตุ๊กแกตุ๊กแกมา กล้องหัวหน้า
นี่ครับพอดี ท่าน มาเยี่ยมบูธของพี่น้อง
เป็นไงฮะท่านเสน่ห์ หัวหน้า ไม่มีคำว่าแก่สาวตลอด สาวลาว
วันนี้สาวลาวพวน
สาวลาวนะ พร้อมยังพวกเรานะพร้อมยัง
เอามือนิ้วโป้งก่อนนิ้วโป้งก่อนนิ้วโป้งก่อน เอาสามนิ้วส่งรักหน่อยสามนิ้ว โอเคโอเคโอเคสามรักนี่เนี่ย กล้องผมถ่ายยัง
ขอบคุณท่านหัวหน้าเสน่ห์บุญสุขนะฮะอดีตผู้ว่าการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
พี่น้องนะครับชาว
ลงสองอย่างสูง
ดอนเจดีย์นะครับและอำเภอ
นะครับแล้วก็ได้ทำการ present วัฒนธรรมนะครับซึ่ง
พี่น้องไทยพวนนะครับ
ในช่วงเวลา
นะครับ
18 นาฬิกานะครับทางกลุ่มชาติพันธุ์ไทยพวนจากอำเภอบางปะมานี่ก็จะได้ทำการแสดงโชว์อีกครั้งหนึ่ง
ก็ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงหัวค่ำนะครับช่วง เก่า
ณเวทีแสดงศิลปะวัฒนธรรม
นะครับของรางวัลเรายัง มากมายกันเลยทีเดียว
หากท่านใดนะครับ
ได้ทาง
ยัง
ท่าน
ไม่ได้มารับชมโชว์นะครับจากกลุ่มชาติพันธุ์ไทยพวนนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ
มาเที่ยวนะครับ นะครับ นะครับว่า
ให้มา
นะครับ
ร่วมเป็นกำลังใจ
กับนะครับ
นะครับ ได้นะบริเวณ
โชคนะครับพลังโชค
เวทีแสดงศิลปะวัฒนธรรมด้านหน้า
วันนี้
ลานอนุสรณ์ อนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ทางมหาวีรกรรมยุทธหัตถีนะครับซึ่ง
นะครับบางเลนนะครับ
การแสดง
บ่อนะครับแล้วก็บ่อสุพรรณนะครับบางเลน
ดังกล่าวนะครับเป็นการแสดงเทิดพระเกียรติ
ก็จะเป็น บางเลน
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับในการกระทำ
นะครับ
มหาสงครามยุทธหัตถีนะครับกอบกู้เอกราชให้กับชาติไทยของเรานะครับโดยการแสดงเนี่ยจะใช้ม้าจริงช้างจริงแล้วก็แสดงในสถานที่จริงนะครับ
นะครับตำบลบ่อสุพรรณ
ซึ่ง
นำโดยท่าน
นอกเหนือจาก
กำนัน
แสงสีเสียงอันตรการตาแล้วเนี่ย
คำพลนะครับ
นะครับยัง
ชมสมบูรณ์พงศ์
จะได้รับ
นะครับท่านกำนัน
ความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์นะครับสำหรับ
ผู้ใหญ่บ้าน ถือว่า
ท่านใดที่ยังไม่เคยรู้จักหรือยังไม่เคยมาเที่ยว
เรียบร้อยแล้ว
นะครับในพื้นที่บริเวณงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์หรือมาเป็นครั้งแรกนะครับท่านก็จะได้
ครับวันนี้ท่าน
ทราบประวัติว่าสถานที่แห่งนี้
โชคนะครับ
มีความสำคัญอย่างไรในประวัติศาสตร์นะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับอย่าพลาดการแสดงสำคัญ
ที่ดิน
ซึ่ง
แน่ ท่านผู้ช่วยสถิตนะครับมาอ้าวท่านประธานนะครับคุณคอกด้วยนะครับท่านประธานคุณคอกด้วยนะครับ
ในค่ำคืนนี้ครับ คืนวันที่ 29 มกราคมนะครับ เป็นคืนที่ 12 ของการจัดงานแล้วครับ
หน้าตาสวยๆเลยทีเดียว อยู่ในงานโอท็อปประมาณนั้นประมาณนี้
โดยงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ ครั้งที่ 66 ประจำปี 2568 จะจัดทั้งหมด
นะครับ แต่งตัว ผู้แดงกันเลยทีเดียว
เป็นเวลา 15 วัน 15 คืนนะครับ เราเดินทางมาเกือบจะถึงวันสุดท้ายของงาน
ถูกต้องครับ
ซึ่งถ้าเกิดนับวันนี้เนี่ยก็จะ
ถูกต้อง
นับไปอีก 4 วันด้วยกันก็จะมีการแสดงสงครามยุทธหัตถีอีก
เดินกันตามมาอีกมากมายนะครับตอนนี้ อยู่ที่ร้านอาหารกันอยู่
4 ครั้งนะครับ ท่านใดที่ยังพลาด ยังไม่ได้รับชมนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ ในเวลา 19:30 น.
ก็ นะครับก็มีเพลงนะครับการบริหารชุมชนเสน่ห์ของเรา ใช่ครับ
ถัดจากการแสดงยุทธหัตถีนะครับ ในเวลา 21 นาฬิกาจนถึงเวลา 23 นาฬิกาก็จะเป็นการแสดงในเวทีศิลปะวัฒนธรรมในช่วงที่ 2 นะครับ โดยในค่ำคืนนี้ครับวันที่ 29 มกราคมนะครับ ก็จะเป็นการแสดงเพลงทรงเครื่องนะครับ เรื่องแก้วหน้าม้าอ้อนถวายลูกนะครับ ซึ่ง การแสดงเพลงทรงเครื่องนะครับ การแสดงศิลปวัฒนธรรมเนี่ยเป็น ที่น่าติดตามนะครับ ของ งาน แสดง ขอไปครับ เป็นการแสดงที่น่าติดตามนะครับของ ไฮไลท์งานอนุสรณ์ดอนเจดีย์นะครับ โดยในหลายค่ำคืนนะครับ ก็ได้รับความนิยมจากแขกผู้มีเกียรตินะครับ มาร่วมรับชม นะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยก็จะเป็นการประกวดขับร้องเพลงลูกทุ่งนะครับ ก็ได้รับความ ตอบรับ จากแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานเนี่ยนั่งรับชมกันจนถึงช่วงสุดท้ายของงานเลยนะครับ ในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นการแสดงเพลงทรงเครื่องเรื่องแก้วหน้าม้านะครับ ท่านใดไม่เคย รับชมว่าเพลงทรงเครื่องเนี่ย แสดงอย่างไรนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ ซึ่งจะแสดงในช่วงเวลา 21 นาฬิกาไปจนถึง 23 นาฬิกานะครับ หรือช่วงที่ 2 ของเวทีแสดงศิลปะวัฒนธรรม นอกจากนี้ครับ เรายังมีฟรีคอนเสิร์ตนะครับ ซึ่งถ้าเกิดท่านใดเดิน งานไป ในช่วง ด้านบริเวณประตู 2 นะครับ ก็จะมีเวทีฟรีคอนเสิร์ตนะครับ ซึ่งในค่ำคืนวันที่ 29 นี้ครับ ก็จะเป็นการแสดงของทีมงานจ๊ะนนทนีนะครับ ท่านใดเป็นแฟนคลับของคุณจ๊ะนะครับ ก็ขอ เชิญร่วมชมฟรีคอนเสิร์ตได้นะครับ
นะครับ ก็ขนมเค้กนะครับ ของคุณแม่ศรีด้วย ใช่ครับตอนนี้ผม
สำหรับท่านใดที่เดินผ่านไปผ่านมาในบริเวณหน้าลานอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ในขณะนี้นะครับ กลุ่มชาติพันธุ์ไทยพวนก็ยังคง
นะครับ
ซักซ้อมการโชว์นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ
รอบ
สวยงามนะครับ ท่านใดผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมเก็บ
ออกไปแล
ภาพบรรยากาศนะครับ ค้วามสวยงามเอาไว้นะครับ
ว 100 บาทนะครับได้กระทงหนึ่งพวง
นอกจากการแสดงที่สวยสดงดงามแล้วนะครับวันนี้กลุ่มชาติพันธุ์ไทยพวนนะครับ ก็ยังนำ วัฒนธรรมพื้นถิ่นนะครับ มานำเสนอโดยเฉพาะ แกงจานนะครับ ซึ่งทางกองบริการก็มีโอกาสได้ชิมแล้วด้วย รสชาติ อร่อยยอดเยี่ยมเลยครับ
นะครับวันนี้นะครับท่านที่อยู่ด้านนอกนะครับเดินแวะเข้ามานะครับสำหรับกาชาดสุพรรณบุรีของเรานะครับเป็นประจำทุกๆปีกันเลยทีเดียวนะครับเราก็จะมาร่วมกิจกรรมนะครับกิจกรรมกาชาดสุพรรณบุรี
ท่านใดยังไม่เคยชิมว่าแกงจานเป็นยังไง ก็อย่าลืมแวะผ่านมาทางกลุ่มชาติพันธุ์ รสชาติจะ คล้ายกับ
ชาติช่วยกาชาดนะครับ
ต้มหน่อไม้นะครับ
วันใดท่านเกิดอุทกภัยวาตภัยภัยอะไรก็แล้วแต่ทั้งหลายทั้งมวลทั้งปวง
กับ หัวหมูนะครับ รสชาติจะเปรี้ยวๆนะครับอร่อยเลยทีเดียวท่านใดยังไม่เคย
นะครับท่านสามารถ ถ้ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรีก็จะช่วยดูแลท่าน
ชิม หรือลองลิ้มนะครับรสชาติของแกงจานก็แวะมาได้กลุ่มชาติพันธุ์
ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมไฟไหม้น้ำ
ไทยพวนนะครับซึ่งตอนนี้กำลัง
ไฟน้ำธรรมชาติอยู่
ทำการแสดงอยู่หน้าบริเวณศาลาสถิตยุทธการ
กาชาดคน สุพรรณบุรีจะช่วย ใช่แล้วน้องบอกว่าไม่ใช่พ่อผมเดินไปของเล่น ไม่ได้จับตัวพ่อ นะครับตัวพ่อ ใช่ ถูกต้องเลยนะครับตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดของเรานะครับแจ้งมาว่ามอเตอร์ไซค์ไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับไม่ต้องเติมน้ำมัน ไฟฟ้ากันเลยทีเดียวไฟฟ้ากันเลยทีเดียว
ครับในช่วงนี้นะครับแดดร่มลมตกแล้วนะครับก็ถือว่า
ตอนนี้เลยอยากให้ไปทางโอ้ยพี่หมอลำจังว่าลำทางสันละผู้หันลงมานั้นเจ้าทั้งลอง
เป็นบรรยากาศที่กำลังบันทึกภาพ นะครับด้านหน้า ลานพระบรมราชานุสรณ์องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ลำลองพี่นั้นยังบ่แล้วการเตยแม่นจนมาจังว่าเลี้ยวเห็นหน้าละภาษาหน่วยตาคันพระเจ้าลูกเด่นละพระจันทร์ละวันเพ็ญหน่วยใสที่ส่องแจ้ง
แล้วก็ กลุ่มชาติพันธุ์ก็กำลังแสดงนะครับ ก็กำลังแสดงอยู่นะครับใครที่สนใจ อยากจะ
แย่งแล้วเปิดบ่เป็นโยตาเดียวเห็น
เยี่ยมชมแล้วก็เป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ
คนโกอยากขอเมื่อโซ
นำงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ไม่เคยทำอย่างแบบนี้มาก่อนนะครับก็ถือว่า
บาทอีแม่เจ้าขึ้นรถยนต์นั่นแม่นแอบไป เมื่อบ้านแม่อย่าเฮา
ปีต่อๆไปก็คงจะ
เจ้าผู้แนว
ได้ขึ้นบนเวทีใหญ่นะครับ
น้ำแก้วอย่าขอน้ำแนวนั้นเมื่อขอ
สำหรับทางด้านกาชาดจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็
ต่อรองให้สุไม่สั่งเจ้า สั่งเจ้าไอ้สั่งเจ้าสั่งเจ้าผู้สาวเว้าเจ้าอย่าเสยเมื่อเป็นเคย
ทำงานเพื่อบรรเทาทุกข์นะครับบำรุงสุขนะครับบำบัดโรคกำจัดภัย เพื่อประโยชน์สุขและเป็นที่พึ่งของประชาชนนะครับก็เริ่ม
ทางบ้านทางน้องไหลคำนั้นสิได้บ่ไปเป็นเคยทางพ่อแม่น้อง
ดำเนินการแล้วนะครับและในส่วนของเฮฮากาชาดก็เช่นเดียวกัน
ทางบ้านว่าจังไดขอกอดเดนาคนไข้นี่นา
นะครับแม่บ้านมหาดไทยพร้อมเจ้าหน้าที่
ละนาคนไข้นี่นา
กำลังดำเนินการอยู่นะครับ
ทางตาเจ้าสักก็ไม่ไล่
สำหรับท่านที่จะช่วยเหลือนะครับซื้อดอกป๊อปปี้นะครับทางด้านหน้าลานพระบรมราชานุสาวรีย์ดอนเจดีย์
ทางตาเจ้าสักก็ไม่ไล่ฉันอยากเป็นไพ่ พ่อแม่เจ้าเดคันผมเจ้าเพ
นะครับก็
กลางเอ๋ยคันผมเจ้าเพเจ้ากลางเอ๋ยกลางเอ๋ยกลางเอ๋ยเจ้ากลางเอ๋
เจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการอยู่ อีกส่วนหนึ่งนะครับค่าประกันความผิดพลาดและพลาดหวังนะครับการเข้าชม
ย ถูกต้อง
การแสดงยุทธหัตถี
นะครับบริเวณสนาม
ถูกต้องครับเดี๋ยวเราจะอยู่ตรง
กีฬากลางอำเภอดอนเจดีย์
ไปชะลอ
ก็เชิญซื้อตั๋วซื้อบัตรในช่วงนี้เลยนะครับเพราะว่า บางท่านผิดหวังนะครับเหลืออีก4รอบสุดท้ายนะครับ29 30 31และ1 กุมภาพันธ์
จะให้ฉันง้อคุณหรือ
ถ้าท่านพลาดหวัง
จะให้ฉันง้อคุณหรือก็โลกเขาลือว่าคุณมีเมียจะให้ฉันลือ
นะครับอีก 4 รอบนะครับถ้าหากว่าท่านพลาด ก็คงจะ
คอเคลียร์อยู่กับคุณ
ต้องเป็นปีหน้านะครับเป็นปีหน้า
ทำไม
ครับในช่วงนี้นะครับก็ทางเจ้าหน้าที่
น้องเชื่อ ไม่ไหวก็แสนที่ใจชอบมาลวงล่อในคำพนอ
โดยมีท่านจันทร์ศักดิ์ศรีแล้วก็ทนายภูมิศักดิ์นะครับกำลัง
พันนอชะนี้พอบอกว่าพอกันทีฉันนี้พอบอกว่าพอกัน
ประชาสัมพันธ์อยู่ด้านหน้าแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ จำหน่ายตั๋วและบัตรนะครับก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับก็ขอขอบคุณ
ผู้หญิง หลงลมก็เพราะคารมผู้ชายนั้นหวานผู้หญิง
ที่เราช่วยกันทุกส่วนทุกฝ่าย
หลงลมก็เพราะคารมผู้ชายนั้นหวาน
ทานอาหารหรือยัง นะครับทานอาหารหรือยังนะครับบริเวณ
หลอกลวงที่หน้าบ้านบาน
รอบๆงานนะครับจะมีร้านอาหาร
หลอกลวงที่หน้าบ้านบานโอ้หวานน้ำตาลก็ยังไม่เท่าหวานหวานน้ำตาลก็ยังไม่เท่าหลอกเขาหลอกเขาจะพูดให้จริง
ที่ เราสามารถที่จะ เลือกซื้อนะครับเลือกทานนะครับตามความเหมาะสมนะครับตามที่
หลอกเขาจะพูดให้จริง
ถูกปากเรานะครับที่เราชอบนะครับก็เชิญ
ผัวผู้หญิง หลงลมโตขนม
ดำเนินการ ช่วยเหลือตนเองได้นะครับหรือในส่วนที่ ผ่านไปผ่านมาถ้าไม่มีที่ทานนะครับหรือไม่สะดวกนะครับก็มาที่
ไปแล้วนะครับ
กองอำนวยการด้านข้างนะครับจะเป็นสวัสดิการจังหวัดสุพรรณบุรี
เห็นว่าหลายปีแล้ว
ดำเนินการ
เจอ
ต้อนรับนะครับเป็นแขก VIP หรือท่านผู้มีเกียรตินะครับจะทานอาหารก็เชิญ มาจับจ่ายหรือว่ามาทานมานั่งรับพักผ่อนในห้องแอร์เย็นๆก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง สำหรับกลุ่มชาติพันธุ์กำลังแสดงอยู่นะครับก็ให้ เราได้รับชมวัฒนธรรมประเพณีนะครับอีกส่วนหนึ่งของเชื้อชาติ
อะไรเยอะ
นะครับ เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับที่เราจะได้ชม รุ่นปู่ย่าตายายเรานะครับเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่เรา จะได้สร้างประสบการณ์โดยท่านจันเกียงศักดิ์ วรกุลก็ไป
ถูกต้องครับอันนี้เป็น
สังเกตนะครับแล้วก็ซักถามสัมภาษณ์
ถูกต้อง
เมื่อกี้เห็นมีการสัมภาษณ์ ให้ข้อมูลต่างๆนะครับเพื่อ เสริมความรู้เสริมประสบการณ์
เป็นที่เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยในผู้ชาติ
บางท่านเดินผ่านนะครับด้านหน้าลานพระบรมราชานุสรณ์องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชยกมือไหว้ ครับเจ้าหน้าที่
รางวัลพิเศษ
ตำรวจชุมชน มารีซ้อนนะครับก็เดินผ่านไปผ่านมาก็ถ้าจะซื้อธูปเทียนทองโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา1โรงเรียนสักกระโจมสุพลพิทยาโรงเรียนบ้านสระหลวง ขอต้อนรับนะครับพี่น้องจากโพพยานะครับโพพยาสาวสวยหนุ่มหล่อจากโพพยานะครับมีโอกาสมา เที่ยวงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์นะครับขอต้อนรับนะครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ลูกหลานไทยได้มีโอกาสนะครับมา เที่ยวงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์และเคารพสักการะบรรพบุรุษนะครับที่
เครื่องละ20 บาท
เสียเลือดเสียเนื้อนะครับสละที่เพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน
ขายเครื่องละ20 บาท แต่อยู่ที่ว่าท่านจะมีปัญญาไหม
ตาต่อตาฟันต่อฟัน
ครับ
เคารพรักทุกท่านนะคะต้อนรับเข้าสู่
ครับ ต้องใช้รวงล้วนๆต้องใช้รวงล้วนๆเลย
งานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ประจำปี 2568 นะคะครั้งที่ 66 นะคะวันนี้มาเจอกันนะคะในวันพุธที่ 29 มกราคม 2568 นะคะที่เวทีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมวันนี้ขึ้นเร็วนิดนึงนะคะคงจะไม่ว่ากันค่ะวันนี้ดิฉันแท็กซี่ค่ะสิริยิ้มจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
ถูกต้องครับ อันนี้ น่าจะเป็นจุดแรกน่าจะเป็นตำบลบ่อสุพรรณนะครับบ่อสุพรรณนะครับ
จังหวัดสุพรรณบุรีทำหน้าที่เป็นพิธีกรในช่วงนี้นะคะ
ทุ่งแรกนะครับทุ่งแรก ไม่ต้องห่วงเลยนะครับวันนี้อำเภอสองพี่น้องนะครับท่าน
ฝากนิดนึงเนาะได้มาชมกันแล้วเนี่ยหลายท่านอาจจะไม่ได้มา
นายอำเภอสองพี่น้องนะครับขน
ก็อยากจะฝากบอกไปถึงค่ะ
นะครับเจ้าหน้าที่นะครับไม่ว่าจะท่านบอกเอาตังทอนนะครับ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด
ครับก็จบ
เจ้าหน้าที่ก็จะมอง
มหาชน
คลิปนี้เพียงแค่นี้
หน้าก่อนเอา
อุทยาน
นะครับกดไลค์กด
ให้ตรง
การค้าบริษัท
แชร์กดติดตาม
ทำไมไม่เอาบัตรไปใช่ไหม
ไทยโกเอเนจีจำกัดมหาชน
สวัสดีครับ
บริษัท